ในวันนี้ก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดต้นเดือนของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นเดือนแห่งการโยกย้ายไปต่างๆ นานานะครับ และเป็นเดือนที่มีการเตรียมการเพื่อจะเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านลงมายังพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อมาเกาะติดตามสถานการณ์การโปรโมทครั้งยิ่งใหญ่ส่วนจะโปรโมทอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ แต่ต้องขอบอกนะครับว่าถนนที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเวลานี้ เป็นถนนเส้น สามสามสอง อยู่ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่นะครับ การโปรโมทครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ทุกท่านเห็นสีเหลืองๆแดงๆซ้ายมือนี่นะครับ เป็นการโปรโมทไก่ไก่ไก่นะครับ ไม่ได้โปรโมทการเลือกตั้งนายกนะครับ แต่เป็นการโปรโมทไก่ครั้งยิ่งใหญ่ ส่วนเป็นไก่อะไรนั้น ทุกคนลองบรรจงอ่านดูนะครับ ว่าเป็นไก่วิเชียรบุรีนะครับ จนทำให้บนท้องถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยป้ายโฆษณาไก่วิเชียรบุรีนะครับ ซึ่งใครเห็นแล้วก็ตกกระจายนึกว่ากำลังวิ่งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันเลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับซ้ายมือนี้ดูกันชัดๆนะครับ ป้ายไก่วิเชียรบุรีนะครับ เต็มไปด้วยไก่วิเชียรบุรีทั้งริมถนนและเกาะกลางถนนจำนวนนับสิบป้ายเลยทีเดียวนะครับ ตั้งตั้งงานจนทำให้ชาวบ้านนั้นแตกตื่นไม่แห่กันมาซื้อได้ยังไงล่ะครับ นี่เป็นการโปรโมทกลยุทธ์ค้าขายไก่ครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูขั้นตอนการโปรโมทสักแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ท่านนี้น่าจะเป็นพนักงานของร้านนะครับกำลังถือป้ายไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ก่อนหน้านี้ ไม่ได้พูดคำว่าย่างตกคำว่าย่างไปนะครับ จะกอกลับใหม่ก็กลัวภาคไม่เหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าการโปรโมทครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเวลานี้ คือไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ นี่นะครับคุณพี่เขาก็ติดป้ายซะเกาะกลางถนนเลยเดี๋ยวกลัวว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาจะมองไม่เห็นนะครับว่าข้างหน้านั้นมีร้านไก่ย่างไว้ให้ทุกคนไว้คอยบริการให้ทุกคนได้ชวนชิมนะครับ แต่ต้องขอบอกทุกท่านไว้ในเวลานี้นะครับว่าทุกคนที่ขับรถผ่านในตรงนี้นั้น อย่าเผลอมองป้ายไก่จนลืมขับรถมองคันข้างหน้านะครับ เพราะท่านอาจจะถูกรถชนหรือชนตูดเขาก็เป็นได้นะครับผม ก็น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะครับ ยุคนี้ทำมาค้าขายก็ลำบากนะครับ โควิดก็ระบาดไปทั่วทุกหัวละแหง ขายก็ยาก ซื้อก็ยากนะครับ คงต้องติดป้ายใช้กลยุทธ์แบบนี้ เพื่อเรียกหวังเรียกลูกค้าให้จอดรถซื้อนะครับ ยังไงก็ฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนน หากจะกินไก่ย่างวิเชียรบุรี ที่ย้ายมาจากเพชรบูรณ์มาอยู่ที่อำเภอสัตหีบนี้ ก็ช่วยกันจอดรถให้เป็นที่เป็นทาง และระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพื่อท่านจะได้กินไก่อย่างอร่อยและปลอดภัยตลอดเส้นการเดินทางกันเลยทีเดียวนะครับ